สวัสดีครับอยู่กับผมตูมี่ในช่องคันKhaewStudio นะครับวันนี้ทางเราก็มีสินค้ามาแนะนำ2ตัวนะครับคือ SamE-san Vol.1 แล้วก็ SamE-san Vol.2 ครับผมทั้ง2ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Vol.1 และก็ Vol.2 นะครับคือเราบรรจุเสียงอีสานที่เป็นเสียงซอเสียงพิณโปงลางกองหางกองเพลนหรือว่าเสียงคล้องไว้ในแซมของเราเรียบร้อยนะครับเพื่อความสะดวกสบายเราจะมาทำความรู้จักกับ SamE-san Vol.1 ก่อนครับ SamE-san Vol.1 นะครับก็จะมีเสียงอีสาน percussion 1อีสาน percussion 2แคน1แคน2พิณไฟฟ้าโปงลางซออีสานโหวต1โหวต2ก็จบไปแล้วนะครับกับ SamE-san Vol.1 นะครับเราไปต่อที่ SamE-san Vol.2 นะครับ SamE-san Vol.2 นะครับก็จะมีเสียงอังกะรุง ระฆัง1ระฆัง2 เสียงฆ้อง เสียงกีตาร์พิณ เสียงกลองเพลน ปี่ภูไทยหนึ่ง ปี่ภูไทยสอง พิณไฟฟ้าสอง พิณโป่ง ก็จบไปเรียบร้อยนะครับกับ SamE-San ทั้ง2 volume นะครับผมแน่นอนนะครับว่าทั้ง2ตัวนะครับก็จะเสียงไม่เหมือนกันนะครับแต่ละแพ็กเกจถ้าซื้อพร้อมกันทั้ง2ตัวนะครับรับรองว่าอย่างนี้เลยครับสุดยอดนะครับรับประกันคุณภาพ SamE-San ของทางเรานะครับผมและอีกอย่างแนะนำให้ซื้อพร้อมกันนะครับเพราะว่าจะได้ราคาพิเศษนะครับพิเศษมากๆครับผมแล้วก็มีทั้งของแถมด้วยครับว่าจะเป็นอะไรนะครับทักเลยครับเข้าแฟนเพจคันแข่วสตูดิโอตอนนี้เราก็มีช่องทางให้ติดตามเยอะแยะมากมายนะครับสามารถติดตามได้นะครับส่วนมากข่าวสารเราก็จะประกาศทางแฟนเพจกดติดตามกดถูกใจไว้เลยนะครับคันแข่วสตูดิโอครับ